อันนี้ดี
อันนี้ดี เอ
กวางครับ
๊
ถ้าผมเสียต้องบำรุง แต่ถ้าผมรักคุณต้องทำไงฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องผมต้องที่นี่เลย Kg Salon Inter by Ketvadi เคยได้ยินไหมเขาดีงามเขาดังมาก แล้วที่นี่อ่ะคือเขาให้คำปรึกษา
อืม
แล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของเส้นผมแบบครบวงจรเลยนะคำว่าครบวงจรคือตั้งแต่แบบกระบวนการแรกไปจนถึงกระบวนการจบเนี่ย ช่างหนึ่งคนต่อลูกค้าหนึ่งคน
ก็ตั้งแต่ให้คำปรึกษา
เออ
ดูสภาพผม
เออ
แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับเส้นผมด้วยใช่ไหม
เออใช่เขาก็ควบคุมมาตรฐานเนี่ยโดย
อืม
International Expertise by Italy
บินตรงมาเล
อ่าบินตรงมาเลยถูกต้อง
ย อืม
มาเองมาควบคุมมาตรฐานเอาให้ได้ up to standard แต่ไม่ได้มีแค่เรื่องเส้นผมนะนอกจากเด่นเรื่องเส้นผมแล้วอ่ะเขายังดูเรื่องของ
อืม
Spa and Wellness ด้วย ใครอยากผ่อนคลาย ใครอยากดูแลเรื่องผม ผมเสียต้องบำรุง
อืม ผมและคุณต้องทำไงคะ
เออมาชั้น สอง เลยครับ Siam Paragon นะฮะด้านหลังตรงนี้เลยกับ
อืม
Kg Salon Inter by Ketvadi นะฮะ อันนี้ด
อันนี้ดี
ี
อืม